ต่อครับเกมระหว่างพัฒนาค้าเหล็กกับมีเจริญครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าครึ่งหลังจะมีสกอร์เพิ่มเติมหรือเปล่าครับมาครึ่งแรกนี่ มีอยู่สามประตูครับเป็นของพัฒนาค้าเหล็กหนึ่งแล้วก็มีเจริญสองครับ อาบูตูเนี่ยโอ้โหให้มาไม่ตรงเพื่อนอีกแล้วครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่ายังเล่นได้ไม่รู้ใจกันเลยครับทางด้านปานกับอาบูจูเนียครับ เช่นเดียวกับวูดดี้อีกคนหนึ่งครับอ่าก็ หมงยัดมาสวยครับบาส บาสไปต่อครับลงจังหวะนี้ดูครับริมเส้นเจอสองคนบาส อาบูบาก้าดักแล้วให้บอลลูกนี้ทันแหลมครับเราได้ลูกทุ่มครับมีเจริญ ย้อนกลับมา ให้แล้วดูพลิกลูกนี้ทางขวาครับพุทธ ไหลออกมาพาตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ชันแหลบช็อปออกข้างครับ ในครึ่งเวลาหลังนี้เอาทางนั้นบอลลงมาครับของทางนั้นพัฒนาค้าเหล็กก็เปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับ ถอดต้องออกครับเอาตัวลุกออกส่ง ก็ตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วบอลนี้ก็เล่นตัวลุกเหมือนกันครับ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคอยสนับสนุนบาสครับ เปิดจัดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับจังหวะสอง กระโดดมาแล้วพาหม่งชนกันครับตอนนี้ยังถึงครับเตะทิ้งขึ้นมาอ้าวหม่งแล้วพาเตะทิ้งเลยครับ ตูมเดียวออกหลังมาเลยครับ โผคิกเล่นสั้นครับมีเจริญเอาแล้วดักได้ครับโรเจอร์ แหมดักกลับมาสวยพัฒนาค้าเหล็กแล้วดูสวนกลับครับตึก แทงทางขวาครับเกียงจับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแจ็ค วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ ค่อนข้างดีทีเดียวครับจังหวะ ลูกชัวร์นี่แหมรับติดหนึบเลยครับ พุ่งไกลออกมาทางซ้ายเลยครับบาส เล่นยากครับจังหวะนี้ พุ่งมานี่เล่นลำบากเลยครับตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของทางด้านมีเจริญครับ เล่นเร็วทันทีครับ ให้มาอาบูบาก้า จะให้อาบูจูเนียร์ลูกนี้เอายังได้ครับพุทธเปิดติด จังหวะสองช้าครับแม่ดูครับพุทธแย่งจากเท้าเลยครับอาบูจูเนียร์ยิงโค้งโอ้โห จังหวะนี้นู้นนี่โดนบังด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้ปฏิกิริยายังไวครับ โดนบังเหลี่ยมอยู่ด้วยครับจังหวะนี้มองไม่เห็นเต็มๆครับตึกหลอกมาสวยครับ ถึงช้าอยู่ตึก บอล โอ้โหบาสแม่จังหวะนี้ไม่รู้กันครับจะให้เกียร์กับบาสไปเล่นครับ ทุ่มเร็วทันทีครับปาน ปานเจอสองลูกนี้บอลฉลับแล้วได้ลูกทุ่มครับ โรเจอร์ โรเจอร์ไปต่อแล้วลูกนี้ ไต่เส้นอยู่เกียงเตะที่มา จังหวะสองลึกไปถึงผู้สาตูเลยครับแจ็ค เป็นสั้นๆครับพา ปานย้อนกลับมา อาบูบาก้าโอ้โหให้ลูกนี้ยังถึงครับวูดดี้ โรเจอร์เอาจับไม่ดีเอาจะช็อปไปพลาดลูกนี้ยังได้อยู่ครับเอาแล้วดู พัฒนาค้าเหล็กไปเสียบอลอีกครับ แต่จังหวะที่น่าจะน่าจะแย่งกลับมาได้แล้วครับ โอ้โหเปิดลูกนี้ไม่ดีครับค่ะ ใจร้อนไปหน่อยครับพยายามจะเร่งให้เพื่อนด้านหน้าครับ อาบอกมาทางขวาครับเกียงเบิ้ลข้ามฟากเลยครับช็อปโอ้โหบอลมันมาสูงครับลูกนี้เอ้าแต่ยังได้อยู่ครับพัฒนาค้าเหล็กทางซ้ายครับช็อปหนึ่งสองกับอาร์ม เอาแล้วไปหลอกลูกนี้เสียบอลครับ จังหวะสองโอ้โห บอล บาสลูกนี้บาสจะแหวกเจอสองไม่ผ่านอาร์ม ยังได้อยู่ครับเกียงเก็บลงมา เจอสองคนแล้วลูกนี้ฝ่าครับแม่ จะไขออกครับโอ้โหเอาแล้วครับ เอาปาหน่อครับ ลงมานี่น่าจะเป็นซาร่าครับ ตึก ล็อกเราให้ทางซ้ายสวยครับช็อป ยิงฉลับแล้วมาจังหวะสุดท้ายยัง เป็นบอลพุ่งครับทางด้านขวาครับของพัฒนาค้าเหล็กครับ เปิดข้าวข้าวทางซ้ายครับช็อป ให้มาบอลบอลยิงไม่ผ่านครับมุด เอาแล้วแย่มาได้จังหวะนี้ ให้ทางซ้ายครับมูดี้แล้วเล็งโอ้โหแม่จ่ายไม่ผ่านครับตึกยังดักได้สวยครับ ให้มาทางขวาครับอาร์ม เกียง บาส บาสโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้หลอกไม่ได้ครับยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะนี้ พาไปเข้าพวดบาสหลอกเสียเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ถ้ายิงได้ดีกว่านี้นี่น่าจะได้ประตูครับโอ้โหเพราะว่ากองหลังคนสุดท้ายด้วยครับ แต่ว่าหลอกได้นี่ต้องรีบยิงครับเพราะว่าจะไปช้าไม่ได้เหมือนกันครับบาส ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาโป่งได้ครับต่อสองโรเจอร์ ท็อปให้มาทางขวาอาร์ม ทางซ้ายครับบอลอาแล้วบอลโอ้โหไปลื่นเองครับจังหวะนี้ ซาร่าทางซ้ายครับอาแล้วจังหวะนี้ดูขึ้นมา ตกกลับมาแล้วเน่งเน่งยิงโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้โรเจอร์แล้วจังหวะนี้เท้าขวาครับ โอ้นี่ถ้าเป็นเท้าซ้ายน่าจะไม่เหลือครับโอ้โหเท้าขวาของโรเจอร์ครับ ไม่ถนัดครับโอ้โหแต่ว่ายิงลูกนี้มันน่าจะได้น่าจะยิงดีกว่านี้ครับ ยิงไกลไม่ผ่านครับ โอ้โหแล้วดูทันลวงขึ้นไปครับหัวก้า หลอกไม่ผ่านตึกจังหวะนี้ตึกให้มาขนาดเส้นไม่มีใครครับด่ากลับมาได้ครับ ซาร่าเอาให้บอลง่ายเกินไปครับด่ากลับมาได้ครับบาส โอ้โหบาสเออจังหวะนี้ดูครับเล่นยากเอาซาร่าไปเล่นยากด้วยครับแหมแล้วพิ้วมาสองเฉยเลยครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับอาบูบาก้า ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับวุฒ
ก็ไปบอกมันนี่ให้มันเปลี่ยนออกมาเลย ไม่ใช่ก็บอกมันเลยแล้วมันจะได้ไม่นี่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอนี้ก็ไปนี่เดี๋ยวมันก็หาว่าเอ้าแล้วทำไมตอนเปลี่ยนไม่บอกมันเลย มีกฎมีกฎให้ออกมาเลยแค่นั้นเอง คุยกันแล้วบอกมันเลย มาแบบนี้ เดี๋ยวให้เล่นไปเดี๋ยวบอลมีผลเดี๋ยวไอ้นี่นะกิ๊กเปลี่ยนผลไม่ได้นะ จริง ตัวถ้านี่ให้ออกมาเลยบอลมีผลเปลี่ยนผลไม่ได้ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านี่บอลแข่งไปแล้วมีผล มันมีผลนะ ไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนออกมาเลย บอลเดี๋ยวบอลมันมีผลมันเปลี่ยนผลไม่ได้ ไอ้ที่กับพี่คนนั้นน่ะพี่คนเสื้อขาว
อาบู
เป็นบอลทุ่มทางขวาครับพัฒนาค้าเหล็ก เข้าซ้ายมาเกียงออกไปซ้ายสุดเลยครับ
จูเนียร์จูเนียร์
ย้อนมาสวยครับแล้วแต่งจริงโอ้โหมาจังหวะนี้ยังฉลับรถได้เป็นลูกแต่มุมครับ
เยี่ยมหมดแล้วเหรอ เยี่ยมเยี่ยมมาเลยปานเยี่ยมเยี่ยมปานเยี่ยมเลยไม่ต้องรอเปลี่ยน
เตะทีเอาแล้วเข้าทางยิงโอ้โห อาร์ม ไม่ตรงของโอ้โหจังหวะนี้ยิงหนึ่งหนึ่งเลยครับ เออเป็นตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับโอ้โหอาร์มยิงลูกนี้
เข้ามารอเลยเข้ามารอเลย
น่าจะได้ครับโอ้โหทางด้าน พัฒนาค้าเหล็กครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงแบบไม่มีตัวปิดเลยครับ แล้วฟาวอีกครับมา แล้วจะขอเปลี่ยนตัวผู้ตัดสิน เอาเอาบูจูเนียร์ออกครับ ฟรีคิกครับตั้งเตะขึ้นมาครับพัฒนาค้าเหล็กช็อป ย้อนกลับมาตึก ออกทางขวาครับเกียง บอลไม่ได้แล้วดูลูกนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นแค่ลูกทุ่มของทางด้านมีเจริญครับ
ลายเขาบังแล้วเขาบังลายมาแล้วไม่ได้เราไม่ได้เล่นบอลบอลเลย
ลายบังไม่ต้องออกดิลายบังอ่ะ
เล่น
โรเจอร์ เอ้าแล้วโรเจอร์ไปเล่นยากแม่ลูกนี้ซาร่าทางขวาครับซาร่ามาแล้วครับจังหวะนี้ตกเข้าซ้ายลูกยิง ไม่ผ่านกองหลังครับเอาเอาแล้วบอลไปพันแข้งพันขาลูกนี้โอ้โห ฟาวได้อีกครับจังหวะไปเข้าด้านหลังครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับเคาะมาอาร์ม เคียง เคียง แล้วลูกนี้จังหวะที่เข้าด้านหลังครับโอ้โหเคียง โดนใบเหลืองครับจังหวะไปเข้าด้านหลังครับแล้วก็ เหมือนไปต่อนิดนึงครับผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน เล่นเร็วไม่ได้ครับข้ามแดนมาแล้วครับ ข้ามแดนมาแล้วต้องฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินก่อนครับ เปิดยับมาเอ้าแล้วปล่อยหล่อครับโรเชอร์ ข้างหลังนี่ไม่มีปานอยู่ตรงนั้นครับแล้วดูช็อปทางซ้ายครับให้มาตรงกลางบอลถึงครับเปิดยับมาแล้วโอ้โหวุฒิยังแตะทิ้งได้แถวสอง ให้มาตรงกลางอาร์มต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับมาที่ตึกดูว่าพัฒนาค้าเหล็ก พยายามเน้นเลยครับจังหวะให้บอลครับโอ้โหแล้วเก็บไม่ได้ครับกล้อง แต่กล้องวันนี้ถือว่ายังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเอาแล้วดูทางซ้ายครับ ปานเปิดโอ้โหลึกเกินไปครับไม่จะเปิดให้โรเจอร์ครับ กล้องอ่าแล้วจังหวะนี้มีความเร็วก็กล้องพลิกมาเจอสองคนกล้องยิงซ้ายเลยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบ เป็นโกคิกขึ้นมาครับของทางด้านหมีเจริญครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับถอดใครครับโอ้พัฒนาค้าเหล็กกำลังจะเอาแม็กลงมาครับถอดอาร์มออกเลยครับ บางแล้วเปลี่ยนออกมาทางขวาครับพา โอ้โหให้บอลเสียลูกนี้กล้องล็อกเข้าขวายิงแล้วยิงโอ้โหไม่ผ่านครับ แม่นี่ถ้าผ่านไปได้นี่มีโอกาสที่จะเป็นประตูสูงมากครับแล้วดูสวนกลับแล้วปาน โอ้โหแล้วแม็กลูกนี้ดูครับ อ่านี่ฟาวปะ จะเตะลูกนี้ไม่โดนบอลนี่ดูแล้วผู้ตัดสินแจกใบเหลืองเลยครับโอ้โห ฟรีคิกแล้วครับของทางด้าน มีเจริญครับบริเวณกลางสนามครับ เปิดจับมาไม่ผ่านเกียงครับ หักเอาหักข้อไม่ดีจังหวะนี้โอ้โหช็อกเตะทิ้งไปเลยครับตรงเดียวออกหลังครับ เห็นตั้งแต่จะปาประตูขึ้นมาครับ เปิดยามาครับเกียงเอาจังหวะสองกล้องเช็ดมา บอลกล้องกล้องขวาโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับมา โอ้โหจับบอลแรกตัวห่างลูกบอลไปหน่อยครับกล้องครับโอ้โห first touch ลูกนี้ เกือบจะดีอยู่แล้วครับแม่ถ้าซัดไปตรงกรอบนี่มีโอกาสเป็นประตูเลยครับเพราะว่ากองหลังตัวสุดท้ายแล้วครับ เห็นตั้งแต่จะปาประตูขึ้นมาครับ ซาร่าเช็ดออกมาทางขวาครับโรเจอร์ โรเจอร์กระชากมาเจอสองคนนะเตะทิ้งเลยครับ ซุ่มยัดมา <laughs> ช็อกมาทางไหนไปทางนั้นเลยครับ เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ โรเจอร์ หมุนเข้าซ้ายมาลูกนี้ซ้ายไปต่อครับลูกยิงหักข้อโอ้โหดู super save เลยครับจังหวะนี้จะเสียสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับโอ้โหบินตกไปได้ครับ โอ้โหนี่ลูกนี้ super save จะเลยครับของทางด้าน พัฒนาค้าเหล็กครับโอ้โหไม่เซฟนี่เป็นประตูแน่ครับ ยิงอีกทีชันแลบแล้วได้ทุ่มครับ เตะทิ้งออกมาจังหวะสองไม่มีใครเลยครับ แจ็คออกมาเก็บแล้วดูครับเลี้ยงเข้ามาในกรอบครับรับเข้าซองครับ เลี้ยงช้านิดหนึ่งแล้วให้ทางซ้ายครับวุฒ วุฒมึงแข่งเลยครับวุฒเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะสอง โอ้โหเตะลูกนี้กระแทกไม่โดนบอลครับมา จังหวะบังอยู่ตึกมาจากด้านหลังเลยครับกระแทกเข้าไปผู้ตัดสินให้ฟรีคิกทันทีครับ เอาละมาดูฟรีคิกของทางด้าน มีเจริญครับทางซ้ายครับอยู่ที่บอลเป็นซาร่าครับ ย้อนครับตั้งกันใหม่ครับอาบูบาก้า ให้มาทางขวาที่พาครับ แหมขนาดเส้นลูกนี้ก็เก็บไม่ได้แต่ยังได้เป็นเตะมุมแล้วไปฉลับทางด้านช็อปครับ ประตูในครึ่งหลังนี่ยังไม่มีเลยครับโอ้เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีหรือเปล่าครับเกมดำเนินกันถึงตรงนี้ก็สิบเจ็ดนาทีเสร็จแล้วครับ ยิงฉลับ ปั๊มกันยังได้ครับบอล ย้อนกลับมาที่ช็อป แม็ก
ตัดได้ปาตัดได้
บอลเอาแล้วดูไปให้บอลลูกนี้ จังหวะนี้ฉลับทางด้านแม็กแล้วได้เป็นทุ่มครับของมีเจริญ ซาร่า ซาร่าซ้ายลูกนี้ไปสองคน แล้วล้มไป ได้ดูครับเล่นต่อมาเลยครับ กล้องทางซ้ายครับตบกลับมาแล้วโอ้โหไม่มีใครครับ เตะทิ้งมาเลยครับ แล้วผู้ตัดสินมาแจกใบเหลืองซาร่าหรือเปล่าครับ โอ้โหดูครับจังหวะนู้นโดนครับ
ไม่เป็นไรซาร่า พี่วุฒิพี่วุฒิ
โดนครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวด้วยครับผู้ตัดสิน เอาใครออกครับ จะเอาบาสลงนี่ยังไม่มีคนออกนะครับ
ใครออกอ่ะ
ใครออกครับเอาช็อปออกครับ เอาแล้วไม่ดีครับตอนนี้เอ้า บาส ลงมาใหม่ครับให้ย้อนมาแม็ก เกียงเปิดปั่นซ้ายมาลูกนี้โมง เอาแล้วหลุดทางซ้ายครับดูนี่ ไหลมาเน่งๆจับแล้วซาร่าดูครับ โรเจอร์ลอยทีแล้ว ไหลมาไม่ยิงโอ้โหนี่ครับไม่ได้เลยครับ โอ้ ไม่ยอมยิงครับมาสองคนครับโรเจอร์กับซาร่าครับ โอ้แล้วเพื่อนเจ็บอยู่เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ โอ้โหจังหวะว่าสักครู่นี่หลุดไปสองคนครับไม่ได้จบครับ โอ้โหซาร่ากับโรเจอร์ไม่ยอมยิงสักทีครับ
พอพอโดนเตะโวยวาย พอพอเตะเขาเตะเขายืนหัวเราะ พอกูโดนเตะไม่โวยวาย พอพอทีมเราโดนเตะนะเขายืนหัวเราะ แต่พอพอเขาโดนนะ ทำแบบสปอนเซอร์มา
เอาแล้วเป็นโกลคิกขึ้นมาครับพัฒนาค้าเหล็ก เล่นสั้นครับตึก ตึกมองไกลแล้วให้ทางซ้ายครับแม็ก แม็กซ้ายสุดครับบาสเอาแล้วเน่งๆโอ้โห กล้องครับ
ไม่ดูจังหวะสองอ่ะ
โอ้โหจังหวะนี้
ปล่อยได้เปรียบอยู่รู้แล้วใจเย็น
ใจใจใจ
ไปรับโอ้โหยิงไปตรงตัวครับ
รู้แล้วใจเย็น จังหวะได้เปรียบ
เตะทิ้งมาปานเอาเข้าทางปานยิงขวามีแต่ว่าไม่เอาโรเจอร์ พักแล้วยิงซ้ายไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห
อาบูไม่เป็นไร
แล้วดูอาบูโดนใบเหลืองเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาได้เปรียบอยู่ใจเย็นเกียร์เขาเล่นต่อเกมอยู่
ตั้งเตะขึ้นมาครับเล่นสั้นเหมือนเดิมครับตึก
จานต้นโดนกี่นาทีอ่ะ
โอ้ดูแล้วตอนนี้เอาเปิดไม่ดีครับซาร่าดักกลับมาได้บอล แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ครับ ไปทิ้งกลับมาให้ครับ
ปานแทงหลังมาดิช่วยก่อน
เล่นสั้นเลยครับตึกมาเองครับดูลูกนี้ เออฟ้าอีกครับ จะขอเปลี่ยนตัว แม่ลูกนี้โอ้โหเสียฟาวล์ระยะอันตรายครับ
เรียกเลยเรียกเลยจาก
เอาใครครับ
ไม่ไม่จากต้นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ เกียงครับไม่เอาครับเกียง เล่นอยู่ในเกมเอาครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกครับ อยู่ที่บอลสองคนครับเกียง ไหลครับ จ้องโอ้โหมันเตะไม่ดีแล้วดูสวนกลับครับเอาแล้วสามคนครับ มีเจริญครับ โอ้โห ย้อนหลังซาร่าครับ เราดูสวนกลับครับเกียง ตึก ตึกตึกดูครับวนมาทางตันครับให้มาเกียง กลับมาตึกยิงแล้วตึกลั่นครับจังหวะนี้ ยังได้ครับแม็กบาส บาสให้ทางขวาสวยครับเกียง โอ้โหยังโหม่งได้ครับพา ยังได้เป็นเตะมุมทางขวาครับ เปิดย้อนมาหม่งทิ้งครับ เอาเปิดไม่ดีครับตึกเราดูสวนกลับว่าซาร่า ซาร่าจะแหวกออกข้างไปแล้วครับ
ปานดูตัวปานดูตัวดูตัวดูตัวเหลือหน่อยเดียวเองเอาหน่อยเอาหน่อย
แม็กแม็กมาเองครับแม็กเข้าซ้าย แม็กยังไงครับมาขวาแล้วดูให้ลูกนี้โอ้โหไม่ดีครับ
จานไปเลยไปจาน เอ๊ะป้า
โยก ยิงไกลครับโอ้โหแล้วลูกนี้ออกข้างครับ ดูเพื่อนหน่อยครับเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ
จากเขาออนเกมอยู่แล้วจังหวะมันเจ็บที่กลางสนาม จับขอเลยตามออกเลย
อ่าเป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับเราจะขอเปลี่ยนตัวด้วยครับ เอาโรเจอร์ออกเลยครับ
ไม่เรียกอาจารย์ เวลาผมหยุดเวลาเลยหยุดเวลาแล้วแม็กเวลาพี่หยุดเวลาแล้ว
ขึ้นมาเองครับเกียง ยิงครับแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหยิงลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเลยครับเกียงโอ้โหนี่ทีเด็ดเลยครับ ไม่มีตัวเข้าไปปิดครับโอ้โหใส่ด้วยขวาไม่ถนัดเลยครับโอ้โหนี่เสียบสามเหลี่ยมหายเลยครับ โอ้โหดูครับแม่ยืนช็อกกันเป็นแถวเลยครับทางด้านมีเจริญครับ โอ้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเมื่อสักครู่ เอาให้ไม่ผ่านครับบอลกล้อง กล้องให้ทางขวาครับบาสตบกลับมาตรงกลางเอาสวยครับแม็ก แม็กยิงแล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่ เป็นตัวคิกขึ้นมาครับโอ้โหตอนนี้เกมเปิดแล้วครับ เสมอกันสองสองครับคู่นี้ ทิ้งยาวครับ เอามงทิ้งมาเกียง ไม่ผ่านอาบูบาก้าแต่ว่าข้างหน้าก็ไม่มีใครครับเอาตึกไปเก็บลงมาครับ ยกมาสวยทางขวาครับบาส ยิงก็ไม่ผ่านเลยครับแม่ลูกนี้ง่ายไปครับ อาบูจูเนียร์ครับถอยเลยครับ เปิดย้อนมาแม็ก ไหลแม่ยังได้ลูกทุ่งครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเสมอไปก็ได้
แม็ก แม็กให้ลูกนี้กล้อง เกียง โอ้โหไม่ผ่าน พุทธ ไปอัดยังแม่เอ้าโอ้โห ยังได้ลูกทุ่งครับ
ไม่ตัวจังหวะได้เปรียบอยู่
บาสโอ้โหเข้าซ้ายลูกนี้ เราไม่ออกครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ทั้งมีเจริญแล้วก็พัฒนาค้าเหล็กครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับทั้งสองทีมครับที่กลางสนามครับ จังหวะไหนกระทบกระทั่งกันก็เดี๋ยวมาขอโทษกันครับ บาสเชิญกลางสนามก่อนครับ จับไม้จับมือก่อนครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันครับหลังจบเกมครับ เกมฟุตบอลนี้เล่นในเกมจบในเกมครับอย่าไปเรียกว่าบางทีไปติดใจกัน